จะรับละครนะ ก็จะต้องมีชื่อมีบทบาทแต่อันเนี้ยมันเป็นน่าจะเป็นละครเรื่องแรกในชีวิตของอ้อนเลยมั้งคะที่แบบ ใช้ชื่อเราเอง <laughs> ใช้ชื่อเราเองพออ้อนดูบทปุ๊บอ้อนก็ถามอ่ะถามพี่จันอ้อนชื่ออะไรในเรื่อง ก็ชื่ออ้อนพี่หนูว่าชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ยังถามซ้ำคือไม่เคยเจอก็เลยกลายเป็นว่าอ๋อเขาคงจะพยายามแบบ ให้มันเป็นเรียลิตี้มั้งให้มันแบบ เป็นเราเป็นซีรีส์ที่แบบว่าเข้าถึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยกลายเป็นแบบน่าจะเป็นเรื่องแรกค่ะที่แบบใช้ชื่อเราเลยซึ่งก็เป็นหมอทีก็คือชื่อหมอทีเลย ใช่
ในบทนี้สองคนมีความเกี่ยวเนื่องยังไงกันบ้างคะ
อ่ะพี่หมอ
ครับก็จริงๆของ พี่อ้อนเนี่ยจริงๆเขาเรียกว่าเป็นคนที่หมอก็ชอบอยู่แต่ว่ายังลืมแฟนเก่าไม่ได้
ใช่
ประมาณนี้
ก็มันถึงจะได้เป็นคำว่าบุพเพ ใช่เพราะทุกอย่างมันก็ถูกลิขิตมาอยู่แล้วซึ่งในเรื่องพี่อ้อนก็เหมือนแบบ ชอบพี่หมอ แล้วก็มีความรักที่ยิ่งใหญ่แล้วก็อดทนเฝ้ารอแล้วก็เชื่อว่าพรหมลิขิตมีจริงอะไรแบบนี้ประมาณนี้ซึ่งพี่หมอก็ยังลืมภรรยาเก่าไม่ได้อะไรประมาณนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของ ความรัก เนอะค่อนข้างอบอุ่นค่ะค่อนข้างอบอุ่นแล้วก็น่าจะสื่อให้คนดูอะค่ะได้เห็นว่า ถ้าเรา เชื่อมั่นในหัวใจของเราเอง วันหนึ่งเราจะสามารถที่จะเฮ้ยโอเคได้จริงๆนะมันจะมีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นละครที่แบบ ส่งต่อในเรื่องของความรัก
แต่จะแอบบอกว่าวันนี้คุณหมอตื่นเต้นมากที่จะมาเจอพี่อ้อม มาเจอตัวจริงแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ต้องเล่าให้ฟัง
ใช่ครับ
ต้องเล่าให้ฟังก่อน
ก็ตื่นเต้นเพราะว่าเข้ามาก่อนสองฉากนะครับก็ยังไม่เจอ2 วันก่อนยังไม่เจอพี่อ้อนวันนี้ก็ได้มาเจอพี่อ้อนเห็นมีพี่อ้อนมีอยู่คิวเดียวเลยก็ ตื่นเต้นนิดนึงใช่
อ๋อเหรอ <laughs> อันนี้ตื่นเต้นแล้ว
กลัวทำหลุดเพราะพี่อ้อนเป็นนักแสดงมืออาชีพนะครับอันนี้เราเป็น
เชิญเลยค่ะคุณตุ๊กเชิญเลยค่ะ
มือใหม่ก็อาจจะแบบ
ออกค่ะไม่งั้นไม่ทันค่ะ
แต่ว่าหมอน่ารักค่ะซึ่ง
ใช่
ออกมาค่ะ
พี่อ้อนก็แนะนำมุมกล้องไปบ้างว่าแบบคุณหมออย่างนี้อยู่อย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยค่ะแต่คุณหมอน่ารักมากค่ะแล้วก็
คนที่ได้ยินเสียงไหมคะ
ตั้งใจเอาจริงๆค่ะหมอเล่นแบบค่อนข้างธรรมชาตินะคะซึ่งถ้าเป็นแบบ คืออ้อนก็ไม่แน่ใจว่าพี่หมอแบบว่าผ่านงานอะไรมาบ้างเยอะมากแค่ไหนแต่ถ้าไม่เยอะมากก็ถือว่าดีทีเดียวค่ะเพราะว่า ดูไม่เกรงแล้วก็พยายามจะช่วยพี่อ้อนด้วยนะนอกบทบ้าง <laughs> เขาเรียกมีการอินโฟไว้ค่ะเรื่องของบทละครถือว่าใช้ได้เลย
ไม่ต้องเลิกแล้วจ้ะ